พระสูตรที่ 6 ความอยาก คือ ต้นเหตุแห่งการทะเลาะวิวาท เพราะอาศัยตัณหา จึงมี การแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหา จึงมี การได้ เพราะอาศัยการได้ จึงมี ความปลงใจรัก เพราะอาศัยความปลงใจรัก จึงมี ความกำหนัดด้วยความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจ จึงมี ความสยบมัวเมา เพราะอาศัยความสยบมัวเมา จึงมี ความจับอกจับใจ
Proud Society นะคะเปิดมากับตัวอย่างคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสูตรที่ 6 ความอยากคือต้นเหตุแห่งการทะเลาะวิวาท ขอต้อนรับนะคะ คุณปราณีสืบวงลี ประธานคณะทำงานโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะ และทีมร่วมโครงการค่ะ สวัสดีค่ะ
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 แหม เก่งเนาะ ดูแล้วแบบโอ้โหซึ้งจริงๆเลย
อยากให้เล่าที่มาที่ไปเลยดีกว่า
ค่ะเยาวชนทุกวันนี้เนี่ยอยู่ในโลกของการแข่งขัน โลกของโลกาภิวัตน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะอยู่กับความเครียดเยอะ ทีนี้เนี่ยในการดำเนินชีวิตเราก็จะเห็นว่าปัญหาสังคมเราเกิดขึ้นในทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากความที่อะไรนะอารมณ์ชั่ววูบนะคะแล้วก็บางทีขาดความยับยั้งชั่งใจ
ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วเราก็มีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้านะคะเป็นผู้ที่ฝึกมนุษย์ได้ดีที่สุด
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าการเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าอะค่ะมาให้เยาวชนไทยของเราเนี่ยก็เหมือนกับเราฉีดวัคซีนนะคะวัคซีนธรรมะถ้าหากว่าเยาวชนไทยของเราเนี่ยทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนเข็มนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เชื่อว่าเยาวชนของเราจะเป็นคนดีพระสูตรที่เราเลือกมาให้เด็กประกวดนะคะ
ค่ะ
เราเลือกพระสูตรที่เด็กสามารถจะนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตนำมาใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเราเรียกว่าอากาลิโกนะคะ ไม่มีโบราณไม่มีล้าสมัย
ถามท่านผู้อำนวยการบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
โครงการนี้นี่เกิดประโยชน์ต่อโรงเรียนต่างๆยังไงบ้างนะคะ
จากผลการดำเนินการตอนนี้ผลลัพธ์สำหรับเด็ก10คนนี้ก็
ว่าจะเป็นไงต่อไป
เป็นที่น่าพอใจ
โอ้โหมาก
ดีไหมคะ
นะครับ
มากเลย
สมาธิเกิดปัญญานะครับและทำอะไรผลตอบรับกับผู้ปกครองกลับมาก็ดี
อ
นะครับ
ค่ะ
ื
พูดถึงผู้ปกครองเป็นไงคะนี่น้องกตัญญู
ม
ครับสวัสดีครับ
กตัญญูมากไหมลูก
ตายแล้ว
มาแล้วคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อบัวค่ะ
น้ำ
น้อง
เด็กหญิงบัว
บัว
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 ชมพู
เปลี่ยนไหมคุณแม่รู้สึกลูกเปลี่ยนไป
ขึ้น เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมีเหตุมีผลในการคุยกันมากขึ้น
เลย
อืม
ค่ะปกติเขาเป็นคนพูดเร็ว
ฮะ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้เอาฟังเขาเวลาเขาท่องกับคุณตั๊กเขาจะเนิบเนิบเป็นจังหวะจากคนของเขา
แสดงว่าก่อนหน้าเนี่ยน้องก็จะนิสัยเหมือนเด็กปกติทั่วไปจะมีการเล่นเกมอาจจะหลุกหลิกบ้างเรียนล่ะคะเรียนเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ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  ใช่ เรียนข้อถือว่าอยู่ใน
สมัยก่อน
สมัยก่อนข้อถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีพอสมควร
ดีพอสมควร
ค่ะใช่แต่พอมาท่องนี้รู้สึกว่าการคิดจะมากขึ้น
รู้สึกว่าน้องกตัญญูนี่โตมากเลยลักษณะการพูดการ ยังไงนะท่วงท่า
พูดจาเป็นเด็กโตใช่ไหมคะ
จริงเหรอ
ใช่เมื่อกี้คุยกันในห้องแต่งตัวจริงๆ
แต่จะแปลกกว่าคนอื่น
ยังไงคะ
คือคิ้ว
<laughs>
คือคิ้วเก๋มากเลย
ชอบ
หนูท่องมานานแค่ไหนละคะ
ท่องมาประมาณถ้าครบ17พระสูตรนะครับ ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งสองเดือนนะครับ
เดือนหนึ่งสิ่งที่ได้หนูได้อะไรบ้าง
อ๋อก็ได้ในการเรียนมีสติมากขึ้นครับ
อืม
เวลาเราเรียนเนี่ย เวลาครูพูดอะไรเนี่ยเราก็จะรู้หมด แล้วเวลาครูถามอะไรเราก็จะเข้าใจตอบได้หมดอย่างเงี้ยครับ
โอ้ เห็นไหมอย่างน้อยเขาก็มีสมาธินะคะเด็ก10
น้องดูเขาตอบสิ
ตอบ
โต
ขวบนี่ตอบได้
ดูเป็นผู้ใหญ่
อ่ะ
ชัดเจน
ค่ะ
นะคะดีไหม
รู้สึกว่า
ก็ดีครับ
ดีครับแล้วน้องบัวชมพูเป็นไงคะ
ค่ะหนูเป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลาค่ะ
อืม
เวลาเล่นอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีท่าโยนก็คือเป็นระดับท่ายากนะคะต้องใช้จิตเนี่ยจดจ่อไปกับอุปกรณ์
อืม
สิ่งที่ได้คือได้สมาธิ
ค่ะ
อืม
ทำให้เล่นดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
โอ้โหเห็นไหม
น้องไม่ตื่นเต้น
แต่น้องกตัญญูนี่มีจุดหมายในการท่องนะ
กตัญญูแล้วลูก
อะไรคะ
พี่เปิ้ลครับ ผมจะชนะเลิศผมจะได้ไปอินเดีย
อยากไปอินเดีย
เพราะว่าถ้าเกิดผู้ชนะจะได้ไปอินเดียใช่ไหมลูก
ครับ
นิดหนึ่ง
กตัญญูอยากไปอินเดียเหรอ
ครับ
อยากไปเพราะอะไรลูก
ก็อยากไปดูว่าสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นยังไง
โอ้อันนี้อินแล้วแหละ
ใช่ละ
อันนี้อินแล้วอินแล้ว
โอ้เพราะว่าเมื่อกี้เขาเป๊ะมากที่เราถามเพราะเปิ้ลถามบอกว่าพระสูตรที่6เนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงอะไรนะลูกขออีกทีสิ
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าความอยากที่เราเนี่ยอยากไปทะเลาะมีการวิวาทกับคนอื่น
อืม
แต่ถ้าเราอยู่ตรงนั้นความอยากเราก็จะไม่มี ถ้าการทะเลาะกับเพื่อนเราก็จะไม่มี พูดง่ายๆว่ามีการอยู่3อย่างคือลดละเลิก ลดคือลดในการคิดอยากของคนอื่น 2เลิกคือเลิกในการทะเลาะวิวาทละการพูดส่อเสียดอะไรพวกนี้ครับ
ได้นะดีมากเลย
ป ปสี่นี่ยังเล่นกระโดดเชือก
ใช
หนังยางอยู่
ใช่
่
ยังไม่รู้จักอะไร
เลยค่ะ
พระสูตรไหนที่น้องบัวถนัดที่สุดแล้วรู้สึกว่า ซึมซับเข้าไปในตัวเรามากที่สุดเข้าใจถ่องแท้ที่สุด
อืม
เป็นพระสูตรที่3ค่ะผลของการมีศีล
อืม
ก็คือว่า ในพระสูตรนี้นะคะก็จะอธิบายถึงเวรกรรมที่ตัวเองได้ทำไว้ก็คือ สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนจะทำกรรมดีหรือว่ากรรมชั่ว มันก็จะเป็นผลของตัวเองที่จะได้รับกลับมานะคะสมมติว่าเราเจอตังอย่างนี้ที่หายเอาไปคืนให้คุณครูบางทีถ้าไม่เจอเจ้าของครูก็อาจจะให้เราก็ถือว่าเป็นผลดีต่อเรา
อืม
ผลของการทำความดี
เองค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าขโมยล่ะคะ
ถ้าขโมยก็เป็นกรรมชั่วค่ะ
นะ
ก็จะ
แล้ว
ไม่ได้เลยนะ
ได้ความชั่วกลับก็อาจจะโดนคุณครูลงโทษโดนตีหรือโดน้ลงโทษอะไรต่างๆ
ก็จะได้ความชั่วกลับ โอ เห็นไหม แสดงว่าหนูกำลังเชื่อว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลและมันก็จะได้รับผลตอบแทนกับสิ่ง
มีกฎแห่ง
ใช่
ที่กระทำ
กรรมไงตั้งความหวังอะไรไว้กับโครงการนี้บ้างคะ
ค่ะ
ค่ะก็ความหวังก็คือเราอยากให้ทางกระทรวงนะคะ สนับสนุนโครงการนี้แล้วก็เอาโครงการนี้เข้าไปอยู่ในหลักสูตรของกระทรวงนะคะให้เด็กๆทุกคนเนี่ยกลับมาเรียนศีลธรรมหนึ่ง
อืม
ต้องเป็นหลักสูตรเลย
เลยเพราะสมัยเราเด็กๆเนี่ยเราจะมีวิชาหน้าที่ศีลธรรมแต่ว่าหลักสูตรเหล่านี้เนี่ยมันถูกเอาออกไป
อืม
เราก็มองว่าถ้าหากว่าเราเอาคำพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในหลักสูตรนะคะให้เยาวชนของเราทุกคนเนี่ยได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้ปัญหาสังคมของบ้านเมืองเราเนี่ยค่ะเบาบางลงนะคะก็คือสิ่งที่เราคาดหวังว่า
อืม
ให้คนรักศีลกลัวบาป
อืม
นะคะแล้วก็เป็นคนดีของประเทศชาติเป็นคนดีของสังคม
ค่ะเห็นด้วยเลย
และนี่คือโครงการดีๆที่อย่างน้อยนะคะก็ทำให้เยาวชนไทยหันมาสนใจการอ่านมากขึ้นให้ซึมซับธรรมะมากขึ้นนะคะซึ่งเป็นการพัฒนาจิตใจแล้วก็เข้าถึงธรรมชาติในตัวเองด้วยนะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านในวันนี้มากๆสำหรับ Proud Society ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ Proud Night ของเราตลอดทั้งรายการนะคะเราทั้ง3คนรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านก็คงจะมีความสุขและอิ่มใจเหมือนเราค่ะ
ค่ะ
คืนนี้อิ่มมากค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะให้คุณผู้ชมไปเข้านอนนะคะ มีกิจกรรมดีๆมาฝากค่ะ
เป็นกิจกรรมอะไรคะ
ชื่อกิจกรรมนะคะ AIS Family Walk Rally ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 14 แล้วค่ะ มีชื่อตอนด้วยนะคะ
ตอนอะไรคะ
สารรักเรโทร Let's go to school
โอ้ชื่อเก๋นะ
ไปด้วยเก๋มากค่ะ
ชื่อเก๋ทีเดียวอ้าวเป็นยังไงเราเขาชิงถ้วยอะไรกันยังไงคะ
ชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ซึ่งงานครั้งนี้จัดวันที่ 16 ถึง 17 พฤศจิกายนค่ะ สมัครได้เลยนะคะคุณผู้ชม
กิจกรรมอันนี้
กิจกรรมแรรี่แบบนี้นะคะดีอย่างหนึ่งเพราะว่าอะไรไหมคะเป็นการ
ยังไงคะ
ประสานความรักในครอบครัว
ใช่
กระชับสัมพันธ์กัน
กระชับความสัมพันธ์เพิ่มความอบอุ่นนะคะแล้วก็ได้กุศลด้วย
ค่ะ หมดเวลาแล้วนะเราจะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะต้องขอขอบคุณเสื้อสวยๆของดิฉันจากเจสสิก้าค่ะ
ของโน้นนะคะจาก Adolfo Dominguez ค่ะ
ค่ะ
ของเปิ้ลค่ะอาซาวาแล้วก็เครื่องประดับจากเซตเต้ค่ะ
ค่ะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนศุกร์หน้ากลับมาพบกันกับ Proud Night ค่ะสวัสดีค่ะ
Proud Night ค่ะสวัสดีค่ะ
เวลาที่เราพูดถึงเรื่องความไม่รู้เนี่ย มันไม่มีเพศมันไม่มีวัยมันไม่มีชนชั้นวรรณะทั้งผู้หญิงผู้ชายมีปัญหาเรื่องความรักเราต้องการตัวตนที่จะเป็นคนถูกรักเมื่อรักใครแล้วก็อยากจะเข้าไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไปครอบครองสิ่งที่เรารักถ้าอย่างเงี้ยรักเป็นทุกข์ ก็หวังว่าเราจะเป็นจุดเล็กๆที่จะทำให้คนรู้ว่าเริ่มต้นกับการรักโอกาสที่เราได้เป็นมนุษย์และมนุษย์มันพ้นทุกข์ได้